ไม่รู้อะมากับผู้ชายใช่ไหมไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนหรือพี่เขาอะเชี่ยขาวจริงผมยังขาวเลยเออเสร็จปุ๊บ
ใช่หรอ
แล้วเขาก็กูก็บอกว่าเอ้ยเออไม่เป็นไรครับ
แล้วไงแล้วไง
แล้วผู้หญิงเขาบอกว่าเออชื่ออะไรล่ะ
เออ ใช่หรอ
ชื่อกูเออ
ถามชื่อมึงเหรอ
เออ
แถวดิ
ก็ถามว่ากูมีแฟนหรือเปล่าเป็น เอ็ม ซี ด้วยนี่กูอยู่กับมึงไงกูอยู่กับมึงได้
มึงบอกว่ามึงโสดดิโสดดิ
อ๋อเฮียอะไรกูก็ต้องพูดอย่างนั้นผู้ชายก็ต้องผู้ชายก็ต้องพูดอย่างนั้นป่ะ
ถูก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 เฮ้ยเจ๋ววะ
แต่เรื่องเแต่เรื่องเนี้ยกูบอกตีไปแล้วว่าอย่าไปบอกใคร
เออ ครับ อุ้ยเส้นหมี่เหรอ โอ้กำลังอยากกินเลย
เฟอร์มา มานี่เลย
ดูขอพี่ก้องนะครับ
ไอ้สันส้มสันส้มรับสันซันเฟอร์หน่อย ในบ้านเลยครับ
ครับ อะไรนะฮะ
ในบ้านในบ้านเข้ามาในบ้าน
ไม่เพราะว่านี่มันเป็นของแก๊งครับผมต้องเคลียร์คือเคลียร์เป็นเงินคืนมาเพราะว่าถ้ามันไปงัดแล้วมันมันไอ้ น็อตส่วนตัวผมให้เก็บไปส่วนตัวเลยไง ไม่อย่างนี้แก๊งออกเดี๋ยวมันไม่มีเงินเอามาคืนในของนะ
อ่ะเข้ามาเลยครับ
ไอ้คุณทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรครับ
ฮะ
ผมหมอผมหมอ
เฮ้ยหลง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 
ใช่
ทำงานครับ
หลงเพื่อน
ว่าไง
ไอ้หลงปกติที่งัดร้านมันอันละเท่าไหร่วะตีถ้าตีเป็นเงินนะเพราะว่ามีสามร้อยอันที่โทนี่มันเบิกไปก่อนกูได้รู้ว่าต้องเคลียร์มาคืนเท่าไหร่
สองพัน สองพัน
อันละสองพันเหรอ
หมายถึงครับเองใช่ไหม
กูเป็นคนคราฟเอง
หมายถึงครับ สองพันเนี่ย
อันละสองพันเองเหรอ
ใช่ แล้วมันฝ่าฝ่า
หมายถึงว่ารวมของรวมอะไรตีเป็นมูลค่าแล้วใช่ไหม
ใช่
สองพันกว่า กูตีไปก่อนเลยสามพัน คูณสามร้อยสิบ เก้าแสนสาม
ผมมาส่งเหล็กครับ
ว่านี่เดี๋ยวต้องเคลียร์คืนไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวงง
ติดต่อใครไว้ครับ
นี่นี่นี่ผมผมผม
เอ่อ
ไปรุ่นเลยหัวส้มเลย
ตอนแรกกูคิดว่างัดร้านจะเอาของเข้าแก๊งไง
ไป
เก้าหกสี่ครับ
กระเป๋าแล้วนะฮะ
เก้าหกสี่
ก็ของเขาแกงไง
อืม ไม่ได้เข้าแล้วไม่ได้เข้าแล้วคุยว่าให้เป็นส่วนตัวไป
เจ็ดพันแปดฮะกระเป๋าสามแปดหกครับ
ไม่ของนี่คืออะไรของอ่ะพวกของก็คืออะไร พวกเช็คพวกอะไรอย่างนี้เหรอ
ทุกอย่างอ่ะตะกูทุกอย่างให้เป็นส่วนตัวหมดเลย
อ่าสักครู่นะฮะอ่าสามแปดหกครับกระเป๋าสามแปดหก
ไม่ใช่หมายถึงที่มึงจะเอาเข้าแก๊งอะ
เจ็ดพันแปด
ที่จะเข้าแก๊งคือหมายถึงว่า
ถ้าเอาตั้งแต่แรกเลยอ่ะคือเมื่อก่อนอ่ะ สมัยอ่ะสมัยที่มีบ้านแล้วที่กูงัดแบบสองคนไงโทนี่อ่ะ
ขอบคุณครับ
อืมอืม
คือเช็คของที่ได้จากร้านอ่ะ ยกเว้นโค้ดคีย์อ่ะ เอาเข้าเอาเข้าส่วนตัวหมดยกเว้นโค้ดคีย์นะโค้ดคีย์ให้แก๊งอย่างเดียว
อ่าอ่า ก็เวลางัดร้านสกูก็เข้าแก๊งจะถูกถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่แบบไม่ได้เข้าแก๊งเต็มติเพราะว่าไอ้บิลลี่บอกว่าส่วนนั้นมันจัดการอยู่กูเลยว่าไม่เป็นไรก็งั้นเองเองให้มันกลับไปจัดการแบบเดิม
ใครใครจัดการ
เออก็คือเป็นเป็นส่วนตัวไปบิลลี่ไง
สกูอะนะ
เออ
อ้าวปกติปกติบิลลี่มันเอาเอาค่าตะกูให้ให้แก๊งไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่ามันก็มีต้องใช้เองส่วนตัวด้วยไงเข้าใจไหมคือมันไม่ได้ทั้งหมดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไงเข้าใจไหม
อ๋อมันเอาไปรับของอะดิ
เออมันต้องใช้รับของได้ไงกูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรถ้างั้นก็โยกไปเป็นเป็นของส่วนตัวไปแล้วถึงเวลาถ้าเกิดว่าโอเคมึงขายได้มึงอยากจะแบ่งเข้าแกงเท่าไหร่ก็ค่อยมาว่ากันอย่างนี้ง่ายกว่ากูอยากให้มันแบ่งเป็นหลักเป็นแหล่งเลยจะได้ไม่ต้องมามีปัญหาทีหลัง
สิเธอทำไปทำบัตรดำสิเอารถ ไปที่ไปทำบัตรดำสิจะไปขายยามใช่เหรอ
เอองั้นก็ได้
อืม
ไม่ได้ไล่โอ้
มันจะได้ไม่
งั้นอย่างนี้กู
ยไม่ได้
มั่ว
ต้องไปแบ่ง
ไล่
เอาอย่างนี้กูต้องไปแบ่งกับมันดูด้วยถูกปะล่ะถ้ามึงจะเอาเป็นส่วนตัว
ต้องแบ่งกับมันมึงต้องแบ่งกับมันถูกต้องมันคือของส่วนตัวมึงต้องแบ่งกับมัน
ไม่มึงก็โดนอ่ะไม่มึงก็โดนหลายทบไงเข้าใจปะ
ไม่หลายทบเพราะว่าที่งัดกูไปทำเองแล้ว แต่ก่อนหน้านี้กูเข้าใจว่าก่อนหน้านี้
ไม่แต่สุดท้ายแล้วอ่ะสกรูมันก็ขายได้แพงกว่า สุดท้ายแล้วนะ
ใช่แพงกว่า
อ่ะถูกปะล่ะมันขายได้แพงกว่า
จะบ้าว่าเธอไปเชื่อไพ่
และซึ่งถ้ามึง ถ้ามึงแยกส่วนตัวปุ๊บ เวลางัดมันมีสองคนอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะสมมติกูไปกับบิลลี่เอ้ามันขายแต่กูได้กูต้องขอมันอ่ะถูกปะล่ะ
ถูก
แต่หลังแต่แต่แต่ก่อนเนี้ยกูไม่ได้ขอมันเลยไงเพราะสกรูกูให้มันจัดการ
ก็เป็นอย่างนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบิลลี่มาเดี๋ยวกูเรียกมาคุยเพราะว่า กูคุยไปอย่างนี้ไปว่าให้เป็นส่วนตัวเพราะว่าแรกกูทำที่งัดมาเตรียมไว้บิลลี่ว่าเดี๋ยวนี้มันจัดการเองดีกว่าเพราะกูกูอยากคุยกับมันให้เคลียร์ว่าเฮ้ยงัดแล้วอ่ะของอ่ะตัวไหนมันต้องเข้าแก๊งบ้าง ถ้าของตัวไหนเข้าแก๊ง กูก็จะแยกเลย
ไม่ก็เอามันให้เข้าเข้าแก๊งหมดเลยแล้วมันจะเอาไปทำอะไรต่ออ่ะค่อยมาเบิก
อ่ะถ้างั้นต้องรอมาก็ต้องคุยกันใหม่
เดี๋ยวกูคุยเองไอ้เฮียบิลลี่อะ
เออ ไม่ได้ก็ต้องคุยกันใหม่ไม่งั้นอย่างนี้กูจัดการยากไอ้เหี้ย
อ่ะ
ถ้าคุยกันไม่เคลียร์แบบเนี้ย
ไอ้เฉิน ไอ้เฉิน
อาเฉิน
เออ
อ่ะเธอพูดพูดเรื่องไอ้ไพ่ไพ่นั่นนะอ่ะอ่ะเอาดิ
สวัสดีครับ อาเฉินวันเนี้ยจินพาคุณไปดูดวงมาใช่ไหม
เอาว่าไป
แล้วไพ่มันออกมาสองแง่สองง่ามอ่ะ
ยังไง
จินดูของจินเองจินรู้สึกว่ามันตรงมากเลยนะแต่ของอาคุณมันหมายถึงความแบบความเจ้าชู้ความที่อยากจะโสดความที่จะแบบไม่ใช่อะไรประมาณเนี้ย
เฮ้ย
ดูดูแฟนกูไปเชื่อกับไอ้ตู้สามพันห้ามึงบ้าปะวะ
แปลกๆอ่ะ แต่ของจริงคือออกมาแบบโอ้โหโคตรมั่นคงในความรักเลยอ่ะโคตร
ไอ้เหี้ยมันแม่นวะ
อ้าวเฮ้ย
แม่นเลยอ่ะยังไงฝากอาเฉินช่วยดูพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้หน่อยนะคะจินเริ่มไม่ไว้ใจ
เฮ้ยมันแม่นอย่างวะ
ตู้นี้มันมันดูถึงอดีตกับอนาคตเลยเหรอ
เขาแล้วอ่ะ
เออ
อ้าวเฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะหลงฝากช่วยจับตามองด้วยนะคะพอดีไพ่มัน
มันแม่นอยู่นะเออแล้วเมื่อวานเมื่อวานกูเจอเหตุการณ์หนึ่งเว้ย เมื่อวานคุณเมื่อวานมึงได้มานั่งรถกูปะ
ใช่กูนอนเมื่อคืนกูนอน
ไอ้เหี้ยอย่างน่ากลัวเลยเมื่อคืนกูกูขับรถด้วย เหมือนกูเจอผีมั้งกูเหมือนกูอ่ะเจอไอ้คุณ แล้วไอ้คุณอ่ะมันมันขอนั่งรถไปกับกูเว้ย แล้วมันบอกว่าถ้ากูขายยารอดมันจะให้เงินกูห้าหมื่นเข้าใจปะแล้วระหว่างนั้นกูก็ขับกูก็คุยกับมันตลอดทางเลยเว้ยแต่อยู่ดีพอกูขับไปเรื่อยปุ๊บไอ้คุณไม่อยู่บนรถกู แล้ว
กูหรือเปล่าคือเมื่อคืนเมื่อคืนกูนอนเมื่อคืนกูไม่ได้
กูก็ไม่เจอไอ้คุณเลยแล้วกูแล้วมึงเข้าใจป่ะคือ ไม่แล้วคือมึงเข้าใจไหมกูเข้าใจว่าที่กูคุยอ่ะคือเป็นมึงตลอดเลยแล้วคือ กูเพิ่งรู้ว่า มันไม่มีมึงอยู่เลยคือกูเจอผี
เชี่ยเฮียนว่ะ
แย่หลอนว่ะ
เฮียนป่ะ
เขียนดิ
เฮีย
แต่คือมันหายไปหลังจากที่กูขายยาสำเร็จนะแล้วกูได้เงินห้าหมื่นนะแต่มันไม่จ่ายแล้วแล้วคือมันก็หายไปเลยอ่ะ
เมื่อคืนเมื่อคืนกูหลับหลับตั้งแต่กี่โมงห้าทุ่มกูก็ไปนอนแล้ว
ผีห้าหมื่น
โอ้ยเฮียทั้งกูเจอว่ะ
โอ
เชี่ย้
บอกแล้วมึงเนี่ยชอบลบหลู่พระเจ้าเฮีย
แล้วมึงคิดดูตอนกูขับเข้ามาในบ้านแล้วอ่ะกูหันไปมองเบาะข้างกูค่อยๆหันไปช้าๆไม่มีคนนั่งอยู่บนรถกูเลย
อ้าวแล้วสรุปว่าเฉินไปกับใครมาคะ
นั่นน่ะดิแล้วปัญหาคือเฉินคุยกับใครมาตลอดระหว่างทางที่ขาย
ใครฆ่าอาคุณ
นี่แหละ
ใช่แล้วก็แต่กูกูจะกูถามมึงเรื่องไพ่เนี่ยมึงไม่ค่อยเชื่อ
อย่างหลอน
มานี้ไปจบแคปเปล่ามานี้
เหมือนกูถูกต้องปะ
ก็มันก็ไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นเพื่อน
เออไพ่นี่มัน
พี่หลงอยู่ปะครับพี่หลงอยู่ปะครับ
อ่ะกูถามไปดิมึงเชื่อในพระเจ้าปะ
นี่นี่
พี่หลงอยู่ปะครับ
มุกปะเนี่ย มุกปะเนี่ย
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
แป๊บนึงนะมานี้มานี้แป๊บนึง นี่นี่เข้าเข้า
รอพระรอเจ้าทุกวันยังจะถามอีกเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเชื่อพระเจ้าเว้ยมึงมึงคิดว่าไง
ในรถในรถมีปะเนี่ย
ไม่คือกูต้องบอกให้ก่อนมึงเข้าใจไหมว่าส่วนมากอ่ะคนที่แบบว่าดู
เนี่ยเนี่ยออกมาออกมาหมดแล้วออกมาหมด
กิโลอ่ะ
ดวงดูอะไรพวกเนี้ย
อ่าสิบสี่
แน่นอนว่าอย่างแรกอ่ะคือต้องมีปัญหาก่อนถึงจะไปดูถูกต้องปะ
เก้าห้าเจ็ดครับ
หรือว่าแบบมีเรื่องในใจก่อนถึงจะไปดู
เออเฉินคิดเอา
มีตังค์ใช้ปะเนี่ย
จินส่งข้อความ
มีอยู่สอง
อ่ะ
ไปหาเขาปกติส่งปุ๊บตอบปั๊บทุกวันนี้คือแบบทิ้งเวลา
หมื่น แล้วนึงนะพี่ผมมีเยอะเลย
อ๋อ
คือยกโทรศัพท์บ่อยมาก
อันนั้นไม่อันนั้นไม่ได้มีอะไรอันนั้นมันหมดโปรโมชั่นแล้วกันเอง
คือแต่แล้วแล้วคือยกโทรศัพท์บ่อยมากจินก็เลยรู้สึกไม่ไว้วางใจก็เลยจับไปดูดวง
เนี่ยมึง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 ลองอ่านดิมัน
ทำไมมันมีหลายอย่างจังวะไป
แล้วไพ่มันออกมาแบบเนี้ยเฉิ
มึงดู
ทำอะไรมาเนี่ย
น
ดิที่กูดูดวงเนี่ยดูดิความหมายมันก็ตรงแล้วว่าว่ากูไม่ได้เป็นอะไรถูกปะ
เฮ้ยเอาดูพี่ต้น
ไหนวะ
แค่กูนอนตก
นี่พี่
แค่กูนอนผิดฝั่งมึงดูดิ
มาเพิ่มเดี๋ยวปะ
ไอเฉิน
เลยกลับหัวถูกปะ
ไอเฉินมึงช่วยเข้าข้างไปก่อนตอนนี้จินคิดมาก
เดี๋ยวผมไปส่ง
อ๋อเออ
ดูดิขนาดนี้ยังจะหาเรื่องให้อาเฉินช่วยปิดบังจินเลยอะ
เนี่ย
เธอแม่งโคตรเปลี่ยนไปเลยว่ะคุณ
อ้าว
เออจริงเรื่องไพ่มันไม่ดีว่ะ
เธอ แล้วอาเฉินอยากดูไพ่จินไหม
อ่าเอาไหน
อาเฉินเบอร์อะไรคะ
ตกภาษาไทยวะกูถามจริงอะ
เจ็ดเจ็ดสามตัว
เบอร์อะไรนะเจ็ดสามตัวเหรอ
ได้เจ็ดสามตัว
คนไหนอ่ะ
นี่แหละให้พี่เฉินเคลียร์
พี่พี่พี่ ดูไพ่จินดิ โคตรตรง
พี่เฉิน พี่เฉินมาเคลียร์นี่ให้ฟ้าใจหน่อยมีผู้ชายมาตามติดอะอะไรก็ไม่ไปด้วย
ใช่เหรอเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวไปจัดการให้ล้อมหนึ่งล้อมหนึ่งล้อมหนึ่ง
เนี่ยพี่มาดู
มันรีบไปไหนแล้ววะ
เออว่ะของจริงตรงว่ะ
ลงรถมาเฟิร์นหน่อยสิ
เอาแล้วของกูอ่ะของกูก็ของกูไม่ตรงสิมึงจะบ้าป่ะ
เออของมึงไม่ตรงเพื่อนอันนี้กูดูอ่านแล้วไม่ไม่ตรงเลยสักนิดไม่ตรงเลยสักอัน
เออ ก็กูคนจะเป็นคนอย่างนั้นมึงจะบ้าป่ะเออ
ไม่ตรงเลยสักนิดเดียวเพื่อนรักนั่นแหละ
แล้วถ้าตรงจริงๆมันต้องเป็นยังไงเหรอคะเฉิน
ถ้าตรงจริงคือ ถ้าตรงจริงนะคือจะแอบทำเพราะว่าถ้าเกิดทำอ่ะจะไม่มีทางรู้แล้วก็จะจับไม่ได้
อ๋อ
อันนี้ตรงจริง อันนี้คือไม่ตรง
สรุปอันนี้คือไม่ตรงใช่ไหมคะเพราะว่า
เดี๋ยวนะเวลาจินเนี่ยอะไรเนี่ยจ็อบอาชีพที่ควรทำคือเป็นโจร
ใช่ค่ะน่าจะเหมาะกับจินที่สุดแล้ว
ขออนุญาต
เจ้าวะ
ขออนุญาต
เธอเธอฉันขอคุยกับเพื่อนเรื่องผู้ชายอ่ะ
ไอ้นั่นสติมันดีเปล่าวะนะ
ขอขอคุยผู้ชายแป๊บเดียวได้ไหมเธอแป๊บเดียว
ห้าพันห้าพันเปิดตู้ห้าพันสภา
อะไรนะเธอ
ขอขอคุยกับเพื่อนผมแป๊บนึงได้ไหมคุณแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ทำไมแต่ก่อนผมยืนฟังได้แล้วเดี๋ยวนี้ผมยืนฟังไม่ได้อะ
มันเป็นเรื่องของผู้ชายอ่ะ
ผมเป็นผู้ชายให้คุณได้นะถ้าคุณอยากให้ผม
มัน
กูโดนอีกแล้วมั้งกู
เป็นอะ
ผมครับ
ไม่ได้ไหมขอขอคุยเป็น เรื่องส่วนตัวนิดเดียวนิดเดียว
ก็ได้ จะรอนะ
ฉันฉันนี่ฉัน
เราวะ เราวะ
นี่
มึง
วิปเปอร์วิปเปอร์วิปเปอร์
เออ
เมื่อเช้าเว้ย
เราวะ
เชี่ยกูกูไปซ่อมรถใช่ป่ะ
อือฮึ
แล้วกูเจอผู้หญิงขับมันเป็นขับรถ เอ็ม ซี มั้ง
อืมอืม
แต่แม่งมาขวางขวางหน้ากูเชี่ยเสียงยังขาวเลย
จริงเหรอ
ขาวจัด
ผู้หญิงขับรถเอ็มซีคือใครวะ
ชื่อ ไม่รู้อ่ะมากับผู้ชายใช่ไหมไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนหรือพี่เขาอ่ะเชี่ยขาวจริงเสียงยังขาวเลยเออเสร็จปุ๊บ
ใช่เหรอ
แล้วเขาก็กูก็บอกว่าเอ้ยเออไม่เป็นไรครับ แล้วมึงรู้ไหมผู้หญิงเขาบอกว่าเออชื่ออะไรอ่ะ
แล้วไงแล้วไง เออ ใช่เหรอถามชื่อมึงเหรอ
ชื่อกูเออเออ
แถวดิ
ก็ถามว่ากูมีแฟนหรือเปล่าเป็น เอ็ม ซี ด้วยนี่กูอยู่กับมึงไงกูอยู่กับมึงได้ไหม
มึงบอกว่ามึงโสดดิโสดดิ
อ๋อเฮียอะไรกูก็ต้องพูดอย่างนั้นผู้ชายก็ได้ผู้ชายก็ต้องพูดอย่างนั้นป่ะ
ถูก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 เฮ้ยเจ๋ววะ
แต่เรื่องเแต่เรื่องเนี้ยกูบอกไอ้ตีฟไปแล้วว่าอย่าไปบอกใคร
เออ
ไอ้คนไอ้ตีฟก็น่าจะไม่บอกใครแหละกูมาบอกมึงไง
ไม่บอกใครหรอก เดี๋ยวกูเหยียบไว้เรื่องนี้กูเหยียบไว้
เดี๋ยวกูได้เดี๋ยวกูนะ
ไม่ต้องห่วงไปละยังไง
มึงรู้ว่าชื่อเขาชื่ออะไร
ความลับจะตายแบบกูชื่ออะไร
ชื่อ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 เดียวกับกูด้วยนะชื่ออารุกะ
เฮ้ย
คล้ายๆปะ
จริงปะเนี่ย
คล้ายปะคล้ายปะ ชื่ออาเหมือนกันเลยไอ้เหี้ย
ของต่อกันเรื่อย
คล้องคล้องไงคล้องจัดเลยนะ
เหมือนเกิดเป็นเนื้อคู่กันอะ ด้วยเปียวว่ะ
นั่งคิดเอาไว้ว่าความรักมันเป็น
เอ็มดีเอ็มดีแก๊งไหนวะ
ก็แก๊งเดียวกับที่มึงชอบส้มๆไปแก๊งนั้น
แก๊งเดียวกันไออวาแลนอะไรเนี่ยเหรอ
ใช่ เอ็ม ซี ที่มึงชอบอ่ะ
เป็นปีที่กูชอบคือเฮียอะไรวะ ต้มต้มไม่มีแก๊งไอ้ตัด
เอาไม่ใช่เอาเออพะแนงอะไรนั่นน่ะ แก๊งเดียวกันปะวะ
นอตตาเตียหรือเปล่าหรือไหนหรือแก๊งอะไร
เอ็ม เอ็ม ซี มันมีหลายแก๊งเหรอเพื่อนโอ้กูไม่รู้กูคิดว่าเอ็มซีคือ
โอ้เอฟซีมีหลายอันเลย
อ๋อ เออนั่นแหละแล้วเมื่อเช้าเขาจีบกูไม่หยุดเลยลุกกูยังหนักเลยแต่กูเน้นเลยนะแต่เสียงอย่างขาวเลย
แต่นี่ แต่ว่า
จริงๆเป็นนี้บังยังไม่รู้เลย
แล้วปัญหาคือ แล้วมึงแล้วมึงก็คุยกับเขาแล้วคืออันนี้แอบคุยอยู่เหรอแล้วถ้าสมมติเขานัดเจอมึงทำไงหรือเขาเห็นมึงอยู่กับจินทำไง
กูก็ปลอมตัวดิควายเอ้ย
เอออันนี้ดีอันนี้เห็นด้วยนะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาเห็นมึงกับจินปุ๊บคะแนนมึงลดเลยนะกูบอกก่อน
เออ ต้องต้องกูบอกว่ากูโสดได้เพื่อนรัก
แล้วถ้าเกิดเขาตามสืบอีกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครหรือจินเป็นใครมึงจบไปนะ
กูก็บอกว่ากูทำงานกับสภาดิวะ
ไอ้เหี้ยแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเขาไปตามสืบขึ้นมาว่าจินเป็นใครถึงเวลา จินจะไม่พูดหรอวะว่าจินเป็นแฟนมึงถูกปะ ไอ้โง่
เออวะทำไงดีวะ เนี่ยก็มีอีกเรื่องหนึ่ง
กูว่าเนี่ยวิธีนี้เป็นไปได้อะรถมึงต้องฟิล์มดำมาอย่างหนึ่งอะอย่าให้เห็นว่าใครนั่งอยู่บนรถมึงตลอดเข้าใจปะเผื่อมึงสวนกันโดยแบบไม่ตั้งใจเว้ย
เออวะ
นี่สำคัญเรื่องนี้สำคัญเลยเพื่อน
ที่
อะไรนะมึงบอกว่าอะไรนะ
ป่ากูจะถามมึงว่า นี้กูกูไม่ผิดใช่ป่าวะ
อืม
กูไอ้ตีมันบอกว่ามันมันไม่ถูกต้องนะเว้ยพี่คุณแต่กูก็บอกกับมันนะเว้ยไอ้เหี้ยความรักอะสุนทรภู่ยังไม่บอกเลยยัดเข้พจนานุกรมไหนวะบอกว่าความรักมันมีผู้หญิงได้แค่คนเดียวบ้า
เอาถูกของมึง อันนี้จริงนะอันนี้จริงนะ
เออ นี่กูกูกูก็เถียงขาดใจเลยถูกปะ
ใช่มึงไม่ผิดเวลาอันนี้จริง เพราะว่ากูบอกเลยว่า มันไม่มีผิดอยู่แล้วเรื่องความรักถูกปะ
เออก็กูกูก็เลยไปถามพี่ตูนพี่ตูนก็บอกว่าความรักถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วมันสวยงามเสมอใช่ไหมเพื่อนรัก
อ่ะอันนี้ถูกต้อง อันนี้อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ก็บอกหนึ่ง
เออ
เรียกว่าอันนี้ work
มึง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 ว่ากูลุยดีวะลุยดิลุยดิ
ลุยดิรอเฮียอะไรโง่ โอกาสแบบนี้ไม่มีบ่อยๆควาย มาเสิร์ฟให้ถึงที่
เขามาทอด เขามาทอดสะพานให้กูขนาดนี้
ถูก โอ้ยไอ้เหี้ย
เนี่ยนี่
ถ้ามึงไม่คิดจะข้ามไปอ่ะใจมึงตุใจมึงกระจอกมากกว่าแค่นั้นแหละ
กูถามเขาว่าอะไรวะกูถามเขาว่าชอบผู้ชายแบบไหนเขาบอกว่า
อะไรเออ
ชอบชอบแบบเอาใจใส่มั้ง แล้วมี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 งานมีไอ้ที่มันหน้าหน้าไอ้หน้าภูเขาสองอันด้วย
พี่จ๋าสวัสดีพี่พี่คุณสวัสดีครับ
ร้อง
จอสวัสดีเพื่อน
มึงไปทำตัวลับลมคมในที่อะไรนะฮะจินจ้างกูเนี่ยไอจินจำกูไม่ได้จินจ้างกูอะสืบเรื่องไอ้คุณบอกทำตัวลับๆล่อๆไอเวน
ทำไมวะ ใช่เหรอจำจำไม่ได้จอน
เออ เออจำกูไม่ได้บอกคุณค้าคุณค้าอยู่นั่นอะกูก็ทำเสียงบอยครับบอยครับอย่างเงี้ย กูบอกคุณค้าช่วยสืบเรื่องไอ้คุณหน่อย
จอน
เรียบร้อย
ถ้างั้นงานอย่างนี้
เฮ้ยให้กูให้ข้อมูลเถื่อนกูตังฟรี
อะไรนะ
เอาข้อมูลมั่วๆมา
เออ
กูตังฟรีแค่นั้น
แล้วมึงเอาตังค์ฟรีมึงก็บอกไปดิ
ไอ้มึงก็บอกว่ากูกูมาปรึกษามึงปรึกษาเฉินเรื่องแก๊งมึงไม่ใช่เรื่องรักพ่อมึงเรื่อง
ปรึกษาเรื่องรักเรื่องรัก
ก็ก็เอาเอาเอาอย่างงี้ดีกว่าเมื่อกี้
แก๊ง อ่าไอ้เชี่ยบ้ากูเพิ่งโดนไพ่ยิปซีมาปรึกษาเรื่องรักความรักกูดีตายห่ามึงให้กูปรึกษาเรื่องรัก
อ๋อ ว่าไม่เลยวะไม่อะไร อ๋อ
เมื่อเมื่อกี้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 จินอ่ะบอกกูบอกว่าช่วยช่วยมาฟังตรงนี้หน่อยได้ไหมเขาบอกว่าไม่ให้ผู้หญิงมาเพราะผู้ชายคุยกันกูเลยเดินมา
ก็รู้ดิ ว้าว
ให้กูกลับไปบอกว่าอะไรดีวะขายขายสักห้าพันไป
เฮียห้าพันน้อยไป
อืม บอกว่า บอกว่าคุยเฉยๆเรื่องแก๊งว่าแบบว่าเรื่องงัดร้านว่าถ้ามันงัดร้านอ่ะเสร็จแล้วสกรูมามันต้องเข้าแก๊งหรือว่าเป็นของส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยปรึกษากัน
อ๋อโอเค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 
ประมาณนั้น
ใช่เออ
ห้าพันจอน
มึงกายบอกก่อนมึงแก้กายบอกก่อนแล้วค่อยมาต่อ
เออไปผมรอ
มึงมานานเกิน
ไอ้เท่า
นะกูเหรอ
เอาไปเอาไปกัญชากูหน่อยสามใบ
สาวป้ามึงดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไอ้เท่า
แล้วแล้วมึงมีเรื่องอะไรต่อไปเรื่องปังก่อนเรื่องคุยกับคุณก่อน
แล้วมึง แล้วมึงขาขาน็อตทำไมอ่ะกูคุยอ่ะรอได้
กูว่าไง
เพิ่งเพิ่งคุยวันแรกเองกูก็ถามว่ากูควรลุยดีวะเพื่อน
ลุยเพื่อนไปสุดทางกูบอกให้เนี่ย
ลุยอะไรวะพี่คุณพี่
จะมีเมียน้อยเหรอ
พี่ไปจีบใครเนี่ย
ไม่มันไม่ได้มีใครคือมันมีคนมาจีบมัน
ใช่หรอ
เออเจ๋งวะ
ไอ้เหี้ยเฟี้ยวเขาทั้งที่เขารู้ว่าพี่มีเมียแล้วนี่นะ
อย่างว่า ไม่รู้
รู้ดิกูจะไปตอบว่ามีแฟนทำเชี่ยอะไรแหละบ้าปะ
อ๋อ
ต่อให้รู้เขา
ไอ้เหี้ย
บอกว่าโสด
ก็เอามึงเชื่อกูดิ
เออ
พี่แม่งเลวระยำคนดีว่ะเหี้ยผมชอบ
ไม่แล้วไม่อย่าลืมไอ้คนเดี๋ยวนี้ไอ้คนเดี๋ยวนี้มันเฟี้ยวแล้วมันเป็นตัวขี่อยู่ปะล่ะใครก็รู้จักมันอยู่ปะล่ะ
ถูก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 
ก็จริงอันเนี้ย
แล้วแล้วผู้หญิงคนผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไร
วันนั้นก็ ก็ตอนแรกกูจะชวนไปจกปูนไงแล้วขับขับรถนะมัน จะพาไปจกปูน
ผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไร
เอ่อชื่อฮารุกะ
ฮะ
ฮะ
ทำไมวะ
เอาทำไมวะทำไมวะ
<laughs>
ผมสีอะไรวะคุ้นๆวะ
น้ำตาลปะ ใช่ปะ
ทำไมวะ
มึงมึงมันเป็นที่อะไรเนี่ยแจ็ค
ทำไมวะ พากูอยากรู้ด้วยเล่าไปดิ
ฮารุกะ
เหี้ยงกชิบหายเหี้ย
ว่ามาเร็วๆ
คนที่คนที่ปิดโทรศัพท์บังไง
กูเรียกอะไรนะ
จำได้ปะ ที่ซื้อขอซื้อโทรศัพท์บังห้าเครื่องแล้วแม่งเอาโทรศัพท์คืนไม่ให้ตังค์อ่ะ
เออ ใช่ มันซื้อโทรศัพท์บางห้าเครื่อง
เหมือนเหมือนเขาอะไรไปอยู่กับพวก เอ็ม ซี นี่ใช่ไหมถ้าผมรู้มาไม่ผิดนะ
พอซื้อโทรศัพท์ห้าเครื่องเสร็จ
ใช่วะ
เออ
จะให้ตังค์ให้โทรศัพท์ห้าเครื่องคืนมาแล้วก็ไปเลย
เออ เอาให้โทรศัพท์คืนแล้วก็ไม่มาเอาโทรศัพท์อีกเลย
โคตรรวยแล้วมึงคนเนี้ย
เขาคงไอ้นี่มั้งกูไม่เอาโทรศัพท์พอดีมั้ง
แต่พี่ชายผมรู้แต่พี่ชายผมรู้จักเขานะพี่ชายผมรู้จักเขา น่าจะเคยอยู่ เอส ดี มามั้งคนเนี้ยชื่อฮารุกะอะไรเนี่ย
เฮ้ยทางนั้นได้อยู่
เออเขาเขาไม่เคยมีประสบการณ์ที่นี่ในความคิดผมนะ
ก็คือไม่ไม่ไม่ถูกไก่บังเหรอวะหรือว่าไง
โอ้ถ้า
กูกู
อาจจะไม่ถูกแต่แต่กดแต่กดส้นตีนบังเลยแหละวันนั้นอะ
ไม่หรอชิบหายแล้วกู
ไม่หรอก
ไม่หรอกพี่
กูไล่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 เหี้ยบังแม่งให้กู สั่งให้กูจีบจินตั้งแต่แรกด้วย หายแล้วแม่งอยู่ฝั่งนู้นแน่กูบอกเลยเฉินเรื่องนี้ต้องกูจะไม่ปรึกษามัน
แล้วมึงจะบอกไอ้ตีทำเฮียไอ้ตีมันป่วยบางไอ้สัตว์
พี่บอกไอ้ตีบอะบังรู้แล้ว
โอ้ยเหี้ยตีเหี้ยเด็กเหี้ย
บอกเลยเฮียตีมันเย็บแม่มัน
ไอ้ตีบไม่ได้เฮียพี่อย่างโง่
ติ่ง มันเด็กข้างไข่บางมึงมันโง่
ใช่มึงโง่
ไอ้คุณเรื่องเมื่อเช้าใช่ไหม
ใช่
<laughs>
เชี่ยเอ้ยแม่งไอ้เชี่ยแล้ว
อะไรวะไอ้จอน
แม่ง
เรียกกูรั่วเลย
บอกว่ามันจิ้มนิ้วกับกูด้วยว่าสัญญานะว่าอย่าบอกใครเรื่องเนี้ย
พาพากูเลยเด็กเด็กคุณเล่าให้ฟังไอ้คุณไม่ต้องเล่า
พี่สัญญากับคนไม่มีสัจจะ
กูอ่ะขับรถไปแลนเขียวพอดีเจอไอ้เต้ไปคุณในเมื่อยืนยืนอยู่ใกล้กันสามคนอยู่ๆไอ้เต้ก็ถามกูว่า เฮ้ยพี่จอนเรื่องสมมตินะเว้ยถ้าสมมติอ่ะ มีพี่ผมคนหนึ่งอ่ะชื่อไกด์แล้วมีผู้หญิงมาถามเขาอะว่าโสดไหมแต่เขากลับตอบว่าโสดแล้วอ่ะพี่ว่ามันผิดปะวะอะไรเงี้ยมัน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 ปรึกษากูแบบนี้เออสมมติ
ดื้อ อันนี้เรื่องสมมุติเหรอ เรื่องสมมุติอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเรื่องไหนบอกพี่มัน
อืมมันบอกสมมติถึงพี่ไกด์อะไรของมันไม่รู้
ไม่ไอ้เฮียแน่กูบอกนะไอ้ตีแบบเป็นเหมือนไข่ไร้ขนของเฮียบังอ่ะกูบอกให้ จริงเอาดิพูดจริง
เฮียจริง
จริง กูบอกให้ถ้าไอ้บังคือองคชาตไอ้เฮียตีคือไข่ข้างๆ ที่ไม่มีขน
ที่ไม่มีขนเนาะ
แค่นั้นแหละ
เยอะ
มึงมันโง่แค่นั้นแหละ
ทำไมไม่มีคนวะมันเด็กอยู่เหรอ
เออมันเป็นไข่ฝั่งเด็กของมันแบบของไอ้บังไงโดยอีกอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเคยแซมเป็นไข่ข้างแต่หน้าไข่ดำ
เฮ้ย โอ้โห
อ๋อมีไข่ดำกับไข่ขาว
ก็ไข่
ใช่
เหมือนหยินหยางของบางว่างั้นเถอะ
ออกบาง
ใช่มันเป็นหญิงกับหยางของไอ้เฮียบัง
ไข่สีไม่เท่ากันเหรอเนี่ย เฉย
ไอสัตว์เอ้ย
ไข่สีไม่เท่ากันซะ
มึงอะพลาดแล้ว ควายไปเล่าให้มันฟัง
ผมชื่อชื่อเขาชื่อฮารุกะเหรอใช่ไหม
เออ
อาลูกะที่เขาเพิ่งเปลี่ยนเพศปะ
อ๋อฮารุกะอ๋อกูฟังฮารุกะหรือฮารุกะว่ากูก็จำไม่ได้ว่ะ
อาหรือเปล่าตัวเอ
ฮารูฮาลูกะ
ฮาฮา
มันก็ไม่ได้
เอ้ยอา
รุเหรอ
กูไม่ได้คุย
อา
อาลูกะดิ
กู กูแต่แม่งแต่
อาหรือฮาวะไอเหี้ย
ที่ที่ที่ตอน
แต่เขาลุกแต่
ทีนี้ยาวเลย
แรกเขาเขาเป็นเพศชายแล้วเขาเพิ่งแปลงเพศมา
ใช่เหรอ
แต่เขา
ใช่ตอนแรกเขาเล่นเป็นไอไอเขาเป็นเพศชายเขาบอกว่า
อ๋อ
แม่
เขาเขาเขาเริ่มอยากกลับตัวตนตัวเองเขาเลยแปลงเพศเป็นผู้หญิง
โอ้โห ไอสัตว์ไปเฉาะมาแล้ว
ใช่ตอนแรกเขาอยู่แดนเขียว
เรียบร้อยพี่คุณเจอต่อ
อืม
แต่ว่านัว
แต่กูก็ไม่แต่
แต่แต่ว่านัวนัวได้อยู่
กูก็ไม่ได้คุยอะไรเยอะนะเว้ยไอ้เฉิน
ทำไมวะ
กูไม่ได้คุยอะไรเยอะ
ใช่เหรอไม่คุยเยอะเหรอ
แต่แต่เขาลุกกูแค่นั้นเอง
ตอแหลไหนส่งให้ดูดิ ขอดูว่าไม่คุยอะไรเยอะเนี่ยไม่เยอะจริงป่ะไหนแบบเริ่มใครทักมาก่อนอ่ะกูถามงี้
พี่เฉินซื้อแฮมเบอร์เกอร์ร้านไหนไว้เฮียแดกนานเหลือเกิน
ตัวที่มันเป็นไอ้นี่
ไอ้ส่งดิไอ้ไอ้เฉินคว้าโทรศัพท์แป๊บนึง
เบอร์เกอร์
นี่
ไอ้
คิง
นี่อ่าอันนี้อันนี้
ดูด้วยขอดูด้วยอย่าอย่าชะเง้อดู
กูกูกู
เออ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 
ได้บ้างกว่าในฟัง
มึงก็ส่งมาที่ขอดูหน่อยขอดูตอนเริ่มขอดูตอนเริ่ม
เออ
เออ
ว่าใครเป็นคน
ขอดู
ดูด้วย
ทักใคร
อย่าชะเง้อดูไปนึง
เออขอดูว่าใครทักใครเอาส่งมาส่งมา
เออเดี๋ยวชะเง้อดูก่อน
ชะเง้อชะเง้อขอดูหน่อย
ขอชะเง้อดูหน่อย
เออเออมาเชิญดูข้างหลังกู
ติดติดฟิล์มกันเสือกปะเนี่ยไม่ติดนะ
ไม่ไม่ไม่ติดฟิล์มกันเสือกไม่ได้ไม่ไม่ติดฟิล์มกันเสือกดูได้อันนี้ดู
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
โอเคโอเค
ได้
เออเออขอดูหน่อย
แล้วเดี๋ยวรอมาส่งไอ้คุณตัวมาดิ
ไม่กู อ่านให้ฟังเลยได้ปะ
ก็ส่งมาให้ดูสิตอนเริ่มอะกูอยากดูตอนเริ่มว่าไอ้มึงอะ
ที่ก็กูกูอ่านก็เริ่มนี่ไงจ่ายให้ฟังนิดเดียวเอง
ก็ส่งมาให้ดูมึงเป็นเฮียอะไรล่ะเออจะทำตัว
เออส่งมาดิ
กูส่งไม่เป็นไอ้ควาย
ลับลมคมใน ก็กด เอฟ สิบสองไอ้โง่
<laughs>
กูทำไม่เป็นกูจะได้เร็วไง อ่ะ กูนะ
ไอ้เฮียมันโง่เปล่าวะ
เขาพิมพ์มาว่าอารุกะชื่ออารุกะด้วยไม่ได้ชื่อฮารุ
อ่ะกูขอขอดูจากโทรศัพท์มึงได้ป่ะ กูชะเง้อดูได้ป่ะ
ได้ได้ได้
ไหนพี่พี่คว้าโทรศัพท์ดิพี่เฉิน
ไม่ได้มันไม่ได้ส่งมาแต่กูชะเง้อดูโทรศัพท์มึงก็ได้
ไม่พี่คว้า
ดูโทรศัพท์กู
ลำบากอีกทีนี้
มึงใส่ฟิล์มกันเสือกเหรอ
นี่คือ เห็นปะเนี่ยอารุกะ แล้วก็เขาพิมพ์มาหากูว่าจีบได้จริงไหมเนี่ย
เชี่ย
กูก็บอกไปว่าจีบได้สิผมไม่จัด
เฮ้ย เออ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 แล้วเรื่องเรื่องเรื่องไปข้างบนอีกนิดนึงเรื่องไปข้างบนขอดูอีกนิดนึง เลื่อนขึ้นบนหน่อยดิเลื่อนขึ้นบนหน่อย
นี่ไงนี่เลื่อนนี่ไง
เลื่อนขึ้นบนนี่อาลูกะจีบได้จริงไหมเนี่ยจีบได้สิผมไม่กัด แน่ อย่าเพิ่งเลื่อนช้าดิแล้วปกติอยู่ช่วงไหนเหรอคะ
ไอสัตว์จอไม่ชัดไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวกูหาเรียกมัน
อยู่ช่วงเช้าครับ กลางคืนก็อยู่ได้นะถ้าคุณอยากให้ผมอยู่
เออไม่กัน
คุณเจ้าว่าเพื่อน เจ้าว่าเฮ้ยมึงเลื่อนเรื่องนิดนึงเลื่อนเรื่องนิดนึงขอดูนิดนึงเมื่อกี้อะไรวะจริงเป้าไม่มีแฟนนะจริงเป้า มีคนมาจีบแต่ไม่ใช่แฟนเอ้ยเจ้าให้คุณเลื่อนหน่อยเลื่อนคุณเลื่อนเลื่อนนิดเลื่อนนิดขอดูนิดขอดูเลื่อนมาดิเลื่อนลงมาดิ
ไอ้เหี้ยเจ๋วว่ะ
ผมจีบหญิงไม่เก่งอะดิ ก็แสดงว่ามีคนคุยคุยอยู่บ้างแล้วใช่เปล่า นั่นแน่มีมึงตอบว่าใช่ครับเฮ้ยอันนี้ถือว่าดีมึงตอบว่าแบบมีคนคุยอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ยังแบบพูดได้ถึงเวลาเอ้ยอ๋อวันนี้เป็นคนคุย
ดักไปแล้วดักไปแล้วถูก
มือ
ไอ้เหี้ยพี่แม่งเฟี้ยวว่ะพี่คุณ
ผมไม่อยากโกหกอะดิ เขาบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ แล้วเขาเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาอีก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 
ตรงตรงนี่แหละดีเฮ้ยโคตรแจ๋วโคตรแจ๋วเลยสัตว์
อี ตรงตรงนี่แหละดี
แล้วว่าลูกาทำอะไรอยู่ครับ
แล้ว เจ้าว่าแหมแล้วบอกคุยน้อยสัตว์คุณไอ้เหี้ย
โอ้ยเลือดสยาวเลยเวน
ไอ้สัตว์คุย
ไอ้เหี้ยไม่ไม่โทรคุยกันเลยวะ
คุยกันเป็นไดอารี่ตุ๊ซี่เลยหน้าสัตว์ยาวเหลือเกิน ว่าจะไปกินเบียร์ นะคะจะไม่ฟาหมอ
จะไปฟาร์ม วันนี้ยังไม่ได้ฟาร์มเลย วันๆก็ฟาร์มอยู่ครับนี่ไอ้สัตว์เดี๋ยวเลิกขายยาไปช่วยเขาฟาร์มเป็นดูทรงแล้ว
เจ้าว่า แล้วแล้วมีแก๊งออกถามเขาด้วยนะฟาร์มแบบใครเขาบอกฟาร์มคนเดียวค่ะ
พระเจ้า
เจ้าว่าไอ้คุณเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาขอดูขอดู
ไอ้เหี้ยเจ๋วว่ะ
เลื่อนลงมาดิควาย
กูเลื่อนอยู่นี่
เชี่ยสุดยอดว่ะ
อะไรวะเนี่ยเขาพิมพ์อะไรวะ
เว้น เว้นแต่ดึกๆไปกับคนในขับตัดไม้ตกปลามันก็เหงาแต่ต้องหาเงินไง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าระวังโดนปล้นนะครับไอ้สัตว์ออกลูกห่วงใย
โเป็นห่วงเป็นห่วง
เชี่ย
ไอ้เหี้ยออกลูกห่วงใย
เว้ยสัตว์ กันเอาแล้วเป็นห่วงเว้ย
ออกลูกห่วงใย
แค่ระวังโดนปล้นนะครับยูโด
สัตว์ เลื่อนอีกดิเลื่อนอีกขอดูขอดูขอดูเลย
ช่วงเช้ามีคนปล้นเยอะ
แหมช่วงเช้ามีคนปล้นเยอะไอสัตว์ เหี้ยจริงนะพวกกูเนี่ยทำงานไม่ได้เพราะมึงเนี่ยแหละดูทรงละ
ไอ้ไอ้ จุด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 
ใครวะ
อ๋อพี่ก๊อต
อ๋อไอ้ก๊อตไม่อะไรก๊อตได้
นู่นมันยืนอยู่นู่น มันจะพูดอยู่นู่น
เดี๋ยวมีข้าวกินเปล่าเดี๋ยวผมเอาไปให้เย็ดมี่อน
เช ย
เจ้าว่าไอ้คุณพอแล้วพอแล้วกูดูแค่นี้พอแล้วกูดูแค่นี้กูดูแค่นี้กูรู้ละเจ้าวะ
เหมือนรู้เลย
ไม่เสียงหรอวะ
เฮ้ยมันเสียตัววะ
เสียงกระตุก
ไม่เสียงตุกเลย
เย็ดมอนเอาแล้วมั้ง
เรียบร้อย
ร้อย
เฮียกล้วยอีกไม่นาน
เรียบร้อยสัตว์ไม่รู้เรื่อง
อีกไม่นานไม่ช้าแตกกู confirm
จัดเลย
เรียบร้อย
หรอครับเสียงกระตุกป่ะหรอหรอหรอ หรอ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  เรียบร้อยว่ะ เฮ้ยไปส่งเค้กก่อนสัตว์แป๊บนึง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาส่งเค้กก่อน
แล้ว
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.